ผมขอเพิ่มเริ่ม speed picking นิดนึงพี่เพราะยังไม่ได้พูดเลยลุยเลยนะพี่
ได้เลยครับลุยเลยครับ
ก็ถ้า overdrive เล่มใหม่นะฮะถ้าบางคนซื้อแล้วก็ผมมีวิธีที่ฝึก speed picking อย่างหนึ่งคือบางทีแบ่งมันเป็นส่วนๆนะแล้วได้ผลยังไงเดี๋ยวผมขอเริ่มจากการที่ฝึก part เล็กๆก่อน สมมุติว่าอันนี้ part นี้จาก overdrive เล่มใหม่นะครับ เป็น เอาเล่นสังเกตว่าผมจะเริ่ม pick จากลงก่อน แล้วเราก็ฝึกโดยใช้ tempo แล้ว ลองเปลี่ยนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะบอกว่าตรงนี้เอาไปใช้ยังไง คือไล่สมมุติว่าเป็น A minor นะฮะหรือ C major เหมือนกันคือไล่ อันนี้เนี่ยใน
คุณป๊อปครับคุณป๊อปครับใช้ delay ป่ะครับเมื่อกี้
ครับ ไม่ได้ใช้ <laughs> อันนี้ตัดออกไปแล้วครับเมื่อกี้เดี๋ยวไม่ชัด
อ๋อตัดแล้ว
โอเค ในส่วนเล็กๆเนี่ย จะเห็นว่าถ้าเกิดผมไล่สเกลอันหนึ่งนะฮะเริ่มจาก F โดยใช้ C major เริ่มจากตัว F เนี่ย ก็คือการไล่ลงเหมือนกันเหมือนกับ เป็นเปลี่ยนโน้ตเป็น นะฮะแล้วต่อไปก็จะเป็น อันเนี้ย เมื่อเราฝึกคู่สายนี้แล้วหมายถึงว่าฝึกคู่สาย2กับ1ก็เป็น เราก็จะความรู้สึกเราจะเหมือนกันเพราะดีดเหมือนกันระหว่างสาย5ไอ้สาย6กับสาย5คือ นะฮะแล้วต่อไปมันก็จะเกิดอีกคู่หนึ่งคือสาย4กับสาย3ก็เป็น แล้วก็สาย2กับสาย1เมื่อกี้ ทางปิกเหมือนกันเลยตกลงว่าจะมี3ส่วนเนี่ยตรงนี้จะเป็น3ส่วนใช่ไหมฮะทีนี้เวลาเราเล่นน่ะ เราคิดในใจว่าเราเล่น3ส่วนนี้ถ้าส่วนเล็กๆนี่เราง่ายเราเล่นได้ เราก็จะเล่นส่วนแบบนี้เพียงแต่เปลี่ยนสายเปลี่ยนคู่ของมันมันจะทำให้การเล่นไล่สเกลที่เร็วๆเนี่ยจะง่ายขึ้นจะเป็น โดยผมใช้วิธีแบ่งอย่างนี้เหมือนว่าเราเล่นอยู่เนี่ยขณะที่ความเร็ว tempo หนึ่งสมมุติว่าผมจะช้าให้ดูก่อนคือ ผมจะเริ่มมี มาเน้นตรงนี้ว่าอันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งแล้วนะ ส่วนที่3 2 3 2 3 อันนี้ฮะก็เป็นแบ่งส่วนของมันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีอีกหลาย pattern เลยที่ใช้ pattern ที่ผมบอกง่ายๆนี่คือ ทีนี้ผมจะเล่นตรงนี้เป็นจะกลายเป็นอีกแบบหนึ่งคือเมื่อกี้เราแบ่งเป็นการไล่สเกลธรรมดาคือ6สาย6กับสาย5ถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง สาย4กับสาย3แล้วก็สาย2กับสาย1ทีนี้เปลี่ยนเป็นเราผมเล่น pattern จาก6กับ5แล้ว5กับ4 4กับ3แล้วก็4กับ4กับ3 3กับ2 2กับ1ช้าๆนะครับก็เป็น ถ้าเราเล่นเร็วๆ ก็เป็นจะเกิดขึ้นใหม่ๆ หมายถึงว่าเราใช้ basic หลักเมื่อกี้
ครับ
แต่ว่าเราเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะเกิดสิ่งใหม่ๆแล้วเราก็ เอา pattern ที่ผมบอกให้ง่ายๆนะ แล้วเราสามารถแบบ หรือผมใช้บางทีผมประยุกต์ไปใช้เป็นแบบเป็นโซโล่เป็น อย่างนี้คือ แต่ผมเอาสามไอ้ตัวนี้มาไว้ที่นี่คือ แล้วก็เป็น ก็จะลองดู จากประยุกต์จากไอ้ตรงนี้หมดเลย โอ้
เร็วเร็วกว่านี้อีกหน่อยได้ไหมครับ
เร็วมาก เล่นไม่ไหวเหมือนกันเพราะไม่ได้เล่นนานแล้วนี้ อันนี้แต่หมายความว่าจากลูกง่ายๆเนี่ยมันไปได้เยอะมากมันไปได้ก็เลยฝึกจากสูตรง่ายๆเนี่ยจะทำให้เล่นเร็วเนี่ยแทนที่เราจะคิดว่าโอ้โหต้องฝึกตั้งแต่ต้องดีตั้งแต่สาย6ยันสาย1เนี่ยมันไกลนะมันนาน
อ่า ใช่ครับ อืมฮึ
ก็กลายมาแบ่งส่วนซะ6กับ5
อืมฮึ
4กับ3ก็เลยง่ายเหมือนกัน มันจะทำให้รู้สึกงานมันง่ายขึ้นแล้วใจเรา จะรู้สึกว่าเร็วได้แต่ว่าสิ่งสำคัญนะก็คือต้องได้ยินโน้ตทุกตัวที่เล่น
ครับ
นะฮะอันนี้เป็นส่วนสำคัญ
อืมฮึ
และประยุกต์ใช้ในเพลงได้อย่างสมมุติว่าเป็น pattern เมื่อกี้ผมมาใช้เพลง Are You Ready to Rock ก็เป็น เมื่อกี้ตรงนี้ก็เป็น ก็คือจะมาจากเมื่อกี้ที่บอก
ครับ
ครับผม
และ
เอาไปใช้ได้
มือขวาล่ะครับมือขวาคุณป๊อปใช้ข้อมือ
ใช้ ข้อมืออย่างเดียว
ข้อนิ้ว
ครับผม ข้อมือข้อเล็บไม่ได้ใช้
ข้อเล็บ ข้อ ไม่ใช่ข้อเล็บ
ไม่ได้ใช้
นะครับ ถ้าก็คงมีหลายเด็กๆหลายๆคนนะครับคงแบบ จะทำยังไงถึงจะเล่นได้เร็วแบบนี้ นะครับ
ครับผม
ถ้าจะบอกเข้ามาเนี่ยตอนเริ่มเล่นใหม่ๆเร็วแบบนี้ป่ะครับ
ไม่ฮะก็ธรรมดาผมไปเรื่อยๆ
ครับ
หมายความว่าคือเรารู้ว่ามันไม่เคลียร์
อ่าฮะ
เราก็โอเคผมยังไม่ได้ผมก็ฝึกต่อไปจนกว่ามันจะเคลียร์อะไรเงี้ย
ครับก็คือฝึกฝน
พอเราฝึกบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีคำถามมีคำตอบคำถามมีคำถามมีคำตอบมากมาย เราต้องแก้มันไอ้คำถามคำตอบแบบนั้นนะด้วยตัวเราเอง หมายความว่าถ้ามีปัญหามือขวาเรามีปัญหาเหลือเกินเราก็ค่อยเข้ามาดูเพราะอะไร
อ่าฮะ
ตอบตัวเองเพราะว่าบางทีสรีระคนเราไม่เหมือนกันนะฮะ
อืม
อันนี้ต้องตอบตัวเองว่าทำไมถึงจับ pick แบบนี้ทำไมไม่เป็นไร
อืม
เอาโน้ตละกัน
อืมเพราะฉะนั้นการจับ pick จะจับ
เอาตัวโน้ตละกันจะจับยังไงก็ได้
pick หนา
เหมือนครั้งที่แล้วที่บอก
pick บาง
pick ไม่เกี่ยวเลย
โอเค ครับ เราคงมี ข้อจำกัดทางด้านเวลานิดหน่อยนะครับนั้นตรงนี้นะครับสำหรับ Guitar Talk 2 ตรงนี้ก็คง ขอยุติตรงนี้ก่อน นะครับเดี๋ยวเรา